สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้ป้าทัยก็อยากจะมาแนะนำผักพระราชาแห่งวิตามินนะคะ กินแบบญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้ที่เมืองไทยก็มีขายค่ะเพื่อนๆหาทำง่ายค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆใบโมโรเฮยานี่บ้านเราก็มีปลูกเลยนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยค่ะเอ่อตอนแรกป้าทัยคิดว่าเพื่อนๆจะไม่รู้จักนะเอ่อแต่ว่าลอง search ในเน็ตโอ้ยบ้านเราเขาปลูกขายกันนะคะ แล้วก็มีเม็ดขายด้วย แล้วก็ต้นมันก็ดูแลง่ายนะเอ่อเราตัดตรงนี้ใช่ตัดตรงนี้ก็จะแตะไปเรื่อยๆ กินได้นานค่ะ เขาจะมีก้านที่ยาวเรียวค่ะ เราก็ตัดตรงที่ยอดอ่อนนะคะ แล้วตรงเนี้ยมันจะมีเอ่อแขนงเล็กๆนะคะ เราก็ตัดเนื้อแขนงออกมาหน่อย มันก็จะทำให้เป็นพุ่มใหญ่ออกมาอีกค่ะ บ้านเราเขาเรียกปอกระเจ้าค่ะเพื่อนๆเอ่อมีรูปทรงสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ แล้วก็ใบรูปทรงรีปลายแหลมขอบใบเป็นยักษ์ค่ะ ปอกระเจ้าหรือว่าโมโรเฮยานี่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอียิปต์ค่ะเอ่อเขาบอกว่าเออเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าต่อกันมานะคะว่าครั้งหนึ่งพระราชาอียิปต์เนี่ยได้ล้มป่วยแล้วก็เสวยยาอะไรก็ไม่ให้ก็ครั้งหนึ่งมีชายนิรนามค่ะเออเอาซุปโมโรเฮยานี้มาให้เสวยเอ่อเสวยเรื่อยๆจนว่าร่างกายหายดีเขาก็เลยเรียกเอ่อผักพระราชาค่ะ ป้าทัยก็ค้นหาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะเอ่อก็ขอขอบคุณเจ้าของเว็บไซต์ด้วยนะคะเอ่อถ้าผิดพลาดประการใดป้าทัยก็ขออภัยด้วยนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็เด็ดเอาแต่ใบค่ะ จริงๆก้านอ่อนๆนี่ก็กินได้ค่ะเพื่อนๆเอ่อเอาก้านต้มด้วยก็ได้ค่ะ วัตถุดิบก็มีใบโมโรเฮยะ คอมบุซุยุ แล้วก็ผิวปลาค่ะ ผิวปลาโอนะคะ คอมบุซุยุนี่ก็ที่เมืองไทยก็มีขายนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเหมือนของประเทศไทยก็ได้นะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ป้าทัยลืมใส่เกลือค่ะ หลังจากนั้นก็เอาใบโมโรเฮยาเนี่ยลงไปลวกประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกก็ลองหาซื้อเม็ดตามในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ มีขายค่ะเอ่อประโยชน์มากมายนะคะเอ่อมีไฟเบอร์ด้วยและช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ เอ่อเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนด้วย แล้วก็ช่วยลดเบาหวาน ป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยค่ะ ลวกเสร็จแล้วเราก็เอาไปนอกในน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อนๆป้าทัยใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำแข็งมันละลายแล้วค่ะ จากนั้นเราก็บีบน้ำทิ้งเลยค่ะ น้ำที่เราบีบออกเนี่ยยืดเป็นเมือกเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเมือกนี่ก็ดีต่อลำไส้และกระเพาะอาหารค่ะ จากนั้นก็เราไปซับเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะซับเอาก็ได้หรือว่าจะเอาชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่ป้าไทยนะชอบซับๆให้มันเละๆค่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ รสชาติจะว่าร่อยไหมมันก็ไม่ถึงกับร่อยมากค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นผักที่ดีต่อสุขภาพค่ะ แต่สำหรับคนที่ชอบก็ว่าร่อย สามีก็ชอบเขาก็ว่าร่อยค่ะ สำหรับป้าไทยก็เอ่อธรรมดาค่ะ คอมบุซุยุนี่ป้าไทยใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ต้องใส่ทีละน้อยเลยชิมก้อนนะคะ เพราะว่าผักบางทีเราก็ใส่ไม่เท่ากันเอ่อผิวปลาเนี่ยเราก็โรยไปตามชอบเลยค่ะ ผิวปลานี่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคาซึโอบุชิค่ะเอ่อป้าไทยก็ออกเสียงไม่เก่งนะคะ เพื่อนๆก็เอ่ออย่าว่ากันนะคะ ทำง่ายๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอขอบพระคุณทางเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ป้าไทยนะเอ่อแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด เอ่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวป้าไทยจะหาเมนูใหม่ๆมานำเสนออีกนะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ